สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมอ้นเทรดเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาต่อที่ EP 6 นะครับ ปั้นเงินนะครับจาก 400 ไป 10,000 นะ ด้วยเทคนิค rejection นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดกราฟมานะ วันนี้ก็เจอ ออเดอร์นะครับ ค่อนข้างเร็วนะ มีแท่งยืนยัน confirm เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวต้านนี้นะครับ ผมก็จะรอราคานะครับว่าเขาจะมี rejection หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าออเดอร์แรกจะได้หรือเปล่านะครับ กราฟขึ้นไปนะครับมี rejection ผมก็เลยกดนะครับ ก็เลยกดลงนะครับ ที่แนวต้านนี้นะครับ ที่แนวต้านนี้นะครับ เปิดมาเจอเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะ ตีเส้นให้ดูนะครับ ว่าแนวต้านตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมตีที่แท่งเทียนก่อนนะครับตีที่เนื้อนะครับ แล้วก็ตีที่ไส้นะครับ ตีที่ไส้ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีเส้นกิจอยู่ด้วยนะครับ เส้นกิจก็คือเส้นที่แบบอยู่บนกราฟอยู่แล้วเป็นสีเทาๆนะครับ ผมก็ตีเส้นกิจเข้าไปด้วยนะ เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ ก็มารอดูนะครับ ว่าไม้นี้จะชนะหรือเปล่านะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไม้นี้ก็ชนะไปนะครับ เปิดมาก็เจอเลยนะ ไม้นี้ก็ตามเทคนิคที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมแคปหน้าจอก่อน เทคนิคที่ผมใช้อยู่ประจำก็คือเทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับ บวก rejection นะครับ อันนี้มีแนวต้านด้วยนะครับ ก็มีเส้นกิจด้วยนะครับ พอกราฟเขาขึ้นไปเนี่ยนะครับ เห็นว่าแนวต้านอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีเส้นกิจนะครับ เส้นสีเหลืองๆนี้ที่ผมตีไปเนี่ยนะครับ แล้วก็มีแท่ง confirm เรียบร้อยนะครับ ทิ้งไส้เรียบร้อย พอกราฟขึ้นไป เจอกับเส้นกิจนะครับ แล้วมี rejection เนี่ย ผมก็เลยกดลงนะครับ ก็เลยกดลงตามเทคนิคเลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่ใช้ประจำเลยนะครับ ก็คือเทคนิค rejection นั่นเองนะครับ ก็ไม้แรกก็ win ไปนะครับ แบบรวดเร็วนะวันนี้นะครับ เปิดกราฟมานะครับ นาทีนึงก็ เจอกราฟเร็วก็ได้ออเดอร์เร็วนะครับ ถือว่าวันนี้ก็เริ่มต้นได้สวยงามนะ เดี๋ยวเรามาหาออเดอร์ที่ 2 กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดูออเดอร์ที่ 2 ไปเรื่อยๆนะ ก็จะมี EU นะครับ เปิดดู EU นะครับ หากราฟไปก่อนครับ ดูว่าไหนที่มันเข้ากับเทคนิคเรานะครับ เราก็จะกดนะ ส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจจะเปิดพอร์ตนะครับ เปิดเทรด เปิดบัญชีเทรดกับ iqoption นะ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะปักหมุดไว้นะครับ แล้วอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปนะ ก็กดติดตั้งได้นะครับ ใช้ได้ทั้งมือถือนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรได้หมดนะครับ กดดาวน์โหลดติดตั้งแอปเข้าไปเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ เปิดบัญชีนะ เปิดบัญชีด้วยอีเมลนะครับ ใช้อีเมลเปิด แล้วก็เราก็ตั้งรหัสไว้นะครับ ตั้งรหัสผ่านนะสำหรับจะเข้า iqoption นะครับ แล้วก็เติมเงินนะครับ แล้วก็เทรดได้เลย เดี๋ยววันหลังผมก็จะมีคลิปการสอนวิธีการ สมัครนะครับ บัญชี iqoption แล้วก็วิธีการฝากเงินให้เพื่อนๆนะครับ มาดูที่ไม้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม้นี้ EJ เนี่ยเรามาไม่ทันนะครับ เพราะกราฟเขาเล่นไปแล้วนะครับ เรามาไม่ทันนะ ก็ต้องปล่อยข้ามไปนะครับ เรามาดูคู่อื่นนะ GJ นะครับ GJ GJ ผมปิดไปก่อนครับ GJ มันใช้เวลานานนะ ก็มาดู AU นะครับ AU กราฟขึ้นมาแล้วก็ถอยมาก่อนนะครับ ดูแนวรับก่อนนะครับ ว่ามันมีดูแนวต้านก่อนนะครับ ว่ามันมีตรงไหนนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ ลบไปก่อนแล้วเราก็ตีใหม่นะครับ เราหาแนวต้านที่ แท่งสีแดงแท่งแรกนะครับ ผมจะตีที่แท่งสีแดงแท่งแรกนะ ที่มันอยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ตีที่ปลายไส้นะครับ แล้วเรามารอดูนะครับ ว่ากราฟมันจะเล่นกับเส้นที่เราตีหรือเปล่า ถ้าเขาเล่นกับเส้นที่เราตีนะ เราก็จะกดนะครับ แต่ถ้าเขาไม่เล่นเขาข้ามผ่านไปนะครับ เราก็จะเล่นตามเทรนนะครับ เทคนิคเนี่ยมันก็มีประมาณนี้เลยเล่นตามเทรนนะครับ กับเล่นสวนเทรนนะครับ อันนี้คือเขาทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับ ผมรอแท่ง confirm นะสำหรับ AU นะครับ รอว่าแท่งนี้เขาจะปิดเหนือแนวต้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาทะลุแนวต้านไปเป็นแท่งแข็งแรงทะลุแนวต้านนะครับ ไปดูคู่อื่นก่อนนะ เป็นดู EJ นะครับ EJ ก็ยังนะครับ EU ยังนะครับ UJ ก็ยังนะ เดี๋ยวเรากลับไปดู AU ก่อนนะครับ เนี่ยเรารอดูว่าแท่ง confirm เขาจะปิดเหนือแนวต้านหรือเปล่านะครับ เนี่ยมี rejection ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ตอนวินาทีสุดท้ายก็ถือว่าสวยนะ เป็นแท่ง confirm เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะรอกราฟนะครับ วิ่งลงมาที่ EMA 5 นะครับ ลงมาที่ EMA 5 ถ้ามี rejection ผมก็จะกดขึ้นนะครับ เนี่ยรอลงมานะครับ รอลงมารอดูสัญญาณนะครับว่าเขาจะถึงไหมนะครับ รอดูนะ รอดูนะครับ เขามี rejection นิดนึงนะครับ ลงไปนิดนึงผมกดเลยนะครับ ผมกดเลยนะ เพราะว่าถือว่าได้ราคาที่มันใกล้กับ EMA แล้วนะครับ ราคาในใจของผมก็คือตรงเส้น EMA หรือว่าต่ำกว่า EMA ได้นะครับ ก็มารอดูว่าไม้นี้เราจะชนะหรือเปล่านะครับ ไม้ที่2ครับ ออเดอร์ที่2นะ มาดูว่าวันนี้เราจะชนะ2ไม้หรือเปล่านะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามาพอสมควรครับ แต่ก็ รอดูนะครับว่าจะจบยังไงนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ไม้นี้ก็ win ไปนะครับ ก็เป็นตามเทคนิคที่ผมเคยใช้อยู่ประจำนะครับ ก็คือแนวต้านเก่านะครับ กลายเป็นแนวรับใหม่นะเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวลบเส้นเก่าก่อนละกันนะครับ ลบเส้นด้านบนก่อนที่ผมเพิ่งตีไปเมื่อกี้ เดี๋ยวมันจะงงนะครับ ก็ดูนะครับกราฟทำรูปแบบอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนแคปหน้าจอก่อนนะครับ กราฟทำเทคนิคทำรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็คือเนี่ยแนวต้านเก่าเห็นไหมนะครับ ตีเนื้อตีไส้นะครับ ตีเนื้อตีไส้นะครับ มีแท่งทะลุขึ้นไปแข็งแรงแบบนี้นะครับ แล้วก็มี แท่ง confirm ครับลงมาทิ้งไส้อย่างเงี้ยเป็น doji ทิ้งไส้ยาวๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ พอเป็นแท่งออเดอร์นะครับ แท่งออเดอร์เขาลงมานะครับที่ EMA 5 มี rejection เนี่ยผมก็เลยกดขึ้นไปนะครับ ตามเทคนิคเลยนะ ตามเทคนิคเลยนะ ตามที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราอยากจะชนะเราต้องได้ราคาดีหน่อยนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ เราต้องได้ราคาที่ปลายไส้ได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องได้ราคาที่มันอยู่ใกล้ EMA 5 นะครับ เราถึงจะโอเคหน่อยนะครับ ถ้ามันเข้ารูปแบบปุ๊บเรากดเลยนะครับ ไม่ต้องไปลังเลนะ จะชนะหรือแพ้เราก็ต้องปล่อยมันไปนะครับ ก็ชนะ 2 ไม้ติดนะครับ วันนี้ถือว่ากราฟสวยนะ ผมก็เลยเปิดต่อนะครับ เผื่อจะมีออเดอร์ที่ 3 นะ แต่จริงๆแล้วตาม วินัยของผมนะครับ ตามเทคนิคของผมที่ผมเทรดเนี่ยก็คือเทรดชนะวันละ 2 ไม้นะครับ ถ้าชนะ 2 ไม้ติดเนี่ยผมก็จะหยุดนะครับ ถ้าแพ้ 2 ไม้ติดผมก็จะหยุดนะ ถ้าชนะสลับแพ้เนี่ยก็จะเทรดไปถึง 5 ไม้แล้วก็หยุดนะครับ แบบนี้เลยคือพอร์ตเต่านะครับ เทคนิคที่ผมใช้อยู่คือวิธีการพอร์ตเต่าและการเดินพอร์ตแบบเสมอนะครับ เดินแบบใช้ทุนน้อยๆอย่างเงี้ยผมใช้ทุน 400 นะผมก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายอยู่ที่ 10,000 นะ มาดูกันว่า 1 เดือนเนี่ย ผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ พอร์ตเต่าก็คือวิธีการเดินเงินเสมอกันนะครับ เล่นแบบไม่ทบไม้ไม่ martingale ไม่คูณอะไรทั้งนั้นนะครับ เดินไม้เสมอกันนะครับ ค่อยๆเดินไปช้าๆ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ แล้วก็มือใหม่นะครับ อย่างเงี้ยผมเติมไปเนี่ย400 บาทเนี่ยผมก็ได้เทรดแล้วนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะเติม 350 นะครับ แล้วก็เทรดขั้นต่ำที่ไม้ละ 30 ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเติมเงินเนี่ยได้ 350 นะครับ ขั้นต่ำนะครับ เป็นค่าเงินบาทนะ เวลาเราเติมเงินไปเนี่ยผมก็แนะนำให้เป็นเงินบาทละกันนะครับ เวลาเราจะถอนหรืออะไรเงี้ย มันจะได้แบบว่าไม่ต้องไปแปลงค่าเงินครับ ถ้าเราใช้เงิน US ดอลลาร์เนี่ยมันต้องแปลงค่าเงินอะไรอีกนะครับ มันจะวุ่นวายนะอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบถอนเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นนะครับ ก่อนหักค่าธรรมเนียมนะครับ เราก็ได้เท่านั้นอะไรประมาณนี้มันไม่ต้องแบบวุ่นวายนะ มันไม่ต้องไปคำนวณนะครับ เรามาดูคู่ต่อไปนะครับ EJ นะ EJ ว่าเราจะได้ออเดอร์ที่3ไหมนะครับ อันนี้ผมตีไว้ อ่ะ ก็ไปดูคู่อื่นก่อนนะ รอกราฟมานะครับ รอแท่งเทียนเขาทำรูปแบบ ต้องรอเขา confirm อยู่ก่อนนะครับ วิธีเทคนิคของผมเนี่ยคือการเทรดแบบใช้เหตุและผลนะครับ ผมจะมีเหตุและผลในการเข้าออเดอร์นะ ว่า ตรงเนี้ย มันเป็นแนวต้าน เป็นแนวรับหรือเปล่า มันมี rejection ไหมนะครับ ผมจะไม่เข้าออเดอร์แบบวัดดวงนะ จะไม่เข้าแบบใช้ความรู้สึกนะครับ ต้องมีเหตุผลมารองรับตลอดนะ สไตล์ของผมก็คือต้องมีเหตุผลนะครับ ต้องมีเหตุผลที่ทำให้เราเข้าออเดอร์นี้นะครับ หรือไม่ก็ต้องมีเหตุผลที่เราไม่เข้าออเดอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ใช่สายวัดดวงนะครับ บางคนอาจจะชอบวัดดวงนะ เพราะว่ามันอาจจะดูเร็วนะครับ แต่ของผมค่อยๆเดินช้าๆนะครับ อย่างนี้ก็ แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าชอบเทคนิคผมก็ค่อยๆเดินเงินครับ มันเหมาะกับ คนที่เป็นมือใหม่นะครับ เหมาะที่เป็นกับคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งแบบเรียนรู้ฝึกเทรดไม่ต้องใจร้อนมากนะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะชอบความรวดเร็ว อาจจะชอบเป็นสาย indicator เยอะๆ สายเครื่องมือเยอะๆนะครับ แบบแป๊บๆกดออเดอร์แป๊บๆกดออเดอร์นะครับ ก็แล้วแต่สไตล์นะครับ แต่เนี้ยผมสไตล์นี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับ มันค่อนข้างมี win rate ที่มันน่าพอใจและกันสำหรับผมนะสำหรับตัวผมนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้เป็นหลักเลย นะครับแต่ถ้าเป็นสาย indicator เนี่ยวันหลังผมก็จะมาแนะนำให้นะครับแนะนำให้ผมก็ใช้ indicator บ้างนะครับบางอารมณ์นะแต่หลักๆเนี่ยที่ผมทำคลิปนี้นะครับผมจะมาใช้เป็นแบบเทคนิคแบบนี้เลยนะครับจะปั้นพอร์ตแบบนี้เลยต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับคอนเทนต์ตอนนี้นะคอนเทนต์พอร์ตเต่าเนี่ยนะครับต้องใช้เทคนิคนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีออเดอร์ที่3หรือเปล่านะครับอย่างเงี้ยนะครับเป็นแนวค่อนข้างทับซ้อนนะครับเป็นแนวค่อนข้างทับซ้อนนะเห็นป่ะปลายไส้ขึ้นมาเยอะๆนะครับมีแนวทับซ้อนเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องรอดูกราฟนะครับต้องรอดูแท่งนี้ว่าเขาจะจบ ที่บนแนวหรือเปล่านะครับและที่สำคัญนะถ้าเราจะรอเข้าออเดอร์เนี่ยเราต้องรอที่ปลายไส้จริงๆนะครับปลายไส้ด้านล่างจริงๆมันถึงจะปลอดภัยนะเพราะว่ามันมีแนวค่อนข้างทับซ้อนกันนะครับค่อนข้างทับซ้อนกันแล้วก็ปลายไส้เนี่ยเขาเล่นหลายครั้งแล้วนะครับมันก็เลยแบบว่าอาจจะ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะต้องรอราคาดีๆนะอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ คู่เมื่อกี้นะครับ มาดู EJ นะครับ EJ ก็ ทับซ้อนนะมียังนะยังไม่มีกราฟให้เราเล่นนะครับเราก็เปิดดูไปเรื่อยๆนะครับ UJ ก็ยังนะครับ UJ ก็ไม่มี นะครับ ผมก็จะเปิดกราฟเร็วๆหน่อยนะครับเปิดแบบดูเร็วๆหน่อยนะครับ ก็มาดูว่าคู่ไหนมันเข้ากับเทคนิคบ้างนะครับอย่างเงี้ยยังไม่เข้านะมันขึ้นไปแล้วนะ EJ EG มันขึ้นไปแล้วมันไม่ลงมาเล่นนะครับผมก็ไม่เข้านะครับ มาดูต่อ นะครับเนี่ย EG เนี่ยเขาขึ้นเขาไม่ลงมาเล่นกับเส้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าเห็นไหมครับเพราะเขาขึ้นไปสูงเกินนะครับราคาไม่ดีผมจะไม่เข้านะครับ ถ้ารูปแบบมันใช่นะครับองค์ประกอบมันครบนะครับแต่ราคาไม่ดีผมก็ไม่เข้านะครับผมก็ไม่เข้าถ้าราคามันไม่ถึงจากจุดที่เราตั้งใจไว้ผมจะไม่เข้านะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะแพ้ราคาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราหัวร้อนนะครับมันทำให้เราแบบเสียสมาธิได้นะครับสู้เรารอราคาที่มันอยู่ในใจเราดีกว่าว่าถึงตรงนี้เมื่อไหร่เราจะกดนะครับ ถ้ามันแพ้ชนะเนี่ยมันก็เรื่องของมันแล้วเพราะเรามันถึงราคาที่เราต้องการแล้วนะครับแต่ถ้าราคามันยังไม่ถึงราคาที่เราต้องการเนี่ยแล้วเราไปกดถ้ามันแพ้นิดเดียวอย่างเงี้ยเราจะแบบอารมณ์เสียนะครับเราจะหัวร้อนนะครับอันนี้คือเป็น แนวคิดของผมนะอันนี้ผมก็จะวิเคราะห์กราฟให้นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะออเดอร์ที่3นะครับก็ดูกันไปนะครับ การวิเคราะห์ของผมเนี่ยก็คือนะครับเผื่อแบบเพื่อนๆเอาไปแบบเปลี่ยนมุมมองนะครับเอาไว้ใช้วิธีมุมมองของผมมาดูว่าผมจะเข้ากราฟตรงไหนทำไมตรงนี้ผมถึงไม่เข้านะครับทำไมตรงนี้ผมถึงไม่กดทั้งที่มันดูน่าจะกดได้นะครับผมก็จะมาบอกให้นะวิเคราะห์ให้นะว่าในใจผมคิดอะไรอยู่ตอนนั้นแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเรามาดูออเดอร์นี้แล้วกันนะครับว่าจะได้ไหมสำหรับ EJ นะครับแนวต้านค่อนข้างสวยนะแต่ต้องรอกราฟเขาขึ้นมาเล่นกับแนวต้านก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาในวิธีในการเปิดบัญชีนะครับหรือมีปัญหาในการแบบเทคนิคการเทรดหรือการฝากเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ พิมพ์ไลน์นะครับ มาสอบถามพูดคุยกับผมได้นะ ผมทิ้งคลิปทิ้งลิงก์ไลน์ไว้เลยนะครับ ในคำบรรยายแล้วก็ปักหมุดไว้นะ ก็มาพูดคุยกันได้นะ ฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เทคนิคจากผมไปนะครับ ได้คำปรึกษาจากผมไปแล้วเพื่อนๆไปเอากำไรเป็นทำเป็นกำไรได้อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะยินดีมากๆเลยนะ เพราะว่าถือว่าเราแบบ เป็นพวกเดียวกันแล้วต้องช่วยกันนะครับ ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ฟรีนะครับ มาปรึกษาผมได้นะ ถ้าไหนผมไม่นี่ได้ผมก็ตอบให้นะครับ โอเค เรามาดูออเดอร์นี้แล้วกัน ออเดอร์ที่3นะครับ ว่าเราจะได้ไหมนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมต้องหยุดแล้วนะ เพราะมันต้องออเดอร์2ออเดอร์ชนะ2ออเดอร์ติดนะครับ เราจะหยุดนะครับ แต่นี้ผมแบบเห็นกราฟมันสวยนะ ผมก็เลยลองดูถ้ามันได้ผมก็จะกดนะครับ แต่มันไม่ถ้ามันราคามันไม่ได้หรือมันไม่เข้ารูปแบบจริงผมก็จะไปนะครับ ผมก็จะจบนะ เพราะถือว่าเราจบงานแล้ว ถ้าได้ไม้ที่3ก็ถือว่าเป็นโบนัสอะไรเงี้ยนะครับ ก็รอดูนะ รอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มาดู EJ นะครับ EJ ผมอาจจะพูดไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่อยากให้คลิปมันเงียบนะครับ ไม่อยากให้คลิปมันเงียบก็จะได้ฟังแนวคิดไปด้วยนะครับ รอดูนะครับว่าเขาจะขึ้นมาเล่นที่แนวต้านนี้หรือเปล่านะสำหรับ EJ นะครับ ตอนนี้มันกดได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ เพราะว่าเขาทิ้งไส้ด้วยนะ แล้วก็ ถ้าเขาขึ้นไปถึงแนวต้านผมก็จะกดลงนะครับ ถ้าเขาลงมาถึงปลายไส้ด้านล่างผมก็จะกดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีระยะ ราคาเนี่ยมันมีเป้าหมายของมันนะครับ ที่มันจะต้องขึ้นไปหาแนวต้านอยู่แล้วนะ กราฟทุกอย่างเนี่ยมันต้องไป retest ที่ราคานะครับ หรือต้องวิ่งหาแนวรับแนวต้านของมันอยู่แล้ว มันจะมีราคาเป้าหมายของมันนะครับ ถ้าเรารู้จุดนี้ได้มันก็จะช่วยให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นนะ ถ้าเรารู้ว่าเขามีราคาเป้าหมายอย่างเงี้ยนะครับ อย่างกราฟนี้ EG เนี่ยเขาก็ทะลุขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเขาทะลุแนวต้านแรกขึ้นมา มาเล่นที่แนวต้านบนสุดเห็นไหมมาเล่นที่แนว mother bar เลยนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยแนวแท่งใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกแนว mother bar นะครับ ก็ดูนะครับว่าเขาจะปิดจบตรงไหนนะ แต่แนวค่อนข้างทับซ้อนครับ เพราะว่า แนวต้านที่เขาทะลุขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นแนวรับได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาเขาลงมาชนแนวข้างล่างมันก็จะเด้งขึ้นได้นะครับ มันค่อนข้างอันตรายนะสำหรับผมนะสำหรับการจะกดออเดอร์นี้ต้องได้ราคาที่มันสูงๆจริงๆ ต้องได้ราคาปลายไส้ผมถึงจะกดลงได้นะครับ ก็มารอดูนะครับว่าเขาจะขึ้นไปหรือเปล่านะถึงปลายไส้ไหมนะและราคามันเปิดเป็น gap กระโดดเนี่ยนะครับ ก็ ค่อนข้างจะลังเลนะอย่างเงี้ยกดไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าเขามี reject ลงมาแรงๆเนี่ยถ้าได้ราคาไม่ดีผมไม่กดนะครับออเดอร์นี้นะครับ เพราะว่ามันมีแนวรับด้านล่างด้วยนะครับ แนวมันค่อนข้างแคบนะครับ แนวมันค่อนข้างแคบนะมันมีแนวรับแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่ด้วยนะครับ ผมเลยไม่กดนะ ผมเลยไม่กด ผมเลยปล่อยผ่านนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้ราคาดีๆ เหมือนที่ผมบอกเราก็ปล่อยผ่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะว่ามัน เราได้ไป2ออเดอร์แล้วก็ได้ตามเป้าหมายแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปผมก็ติดตามไว้ได้นะ ผมก็จะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ